สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ทุกคนวันนี้วันที่19กันยาครับก็ครบรอบ4เดือนเรายังไม่มีเวลาไปซื้อของชิ้นอะไรใหญ่ๆให้เขาเลย แต่ว่าเรามีเป็ด <laughs> ซึ่งได้มาวันแรกเลยที่มันออกมาครับก็เดี๋ยวเอาไปให้เขามันตลกดีแล้วก็วันเนี้ยเขาอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าพี่จุ๋มกลับไปดูหมาที่บ้านเขานะ เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าเขาทำอะไรอยู่เขารอเราตั้งแต่บ่ายแล้ว อยู่ในบ้านคนเดียว <laughs> กำลังเดินครับขึ้นบ้านแล้ว เด็กน้อยอยู่ในความมืดเหรอ ให้ของขวัญบุ๋ม
เอ้ย หนูมีแล้ว
หนูมีได้ไง
หนูมีแล้ว
หนูมีอยู่ไหนของหนูอยู่ไหน
อยู่ที่บ้าน5 ตัว
หนูได้มาได้ไงพี่ให้บุ๋มมันเพิ่งออกเอง
หนูได้แล้ว
พี่หาร้านที่เอามาส่งให้บุ๋ม
หนูมี 5 ตัว
นานมากเลย พี่ไม่มีเวลาไปซื้ออย่างอื่นพี่ให้เป็ดที่มีแหวนกับบุ๋ม
แต่หนูมีแล้ว5 ตัว
บุ๋มไม่ดีใจเหรอ
แต่หนูยังไม่ได้แกะไง
นี่ไงของบุ๋ม
อันนี้ตัวแรกอันนี้ก็เป็นของหนู กล่องบุบ
ไหน
secret ก็ไม่มีบุบต่างหาก
ดีใจดีใจไหม มันอาจจะเป็นน้อง secret
มันไม่มี secret
วันนี้มีของแค่นี้ให้แค่เป็ดได้แค่เป็ด แต่ว่าเป็ดนี้นะ
เป็ดมาดูเป็ดเดียว
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วมาแกะกัน <laughs> เดี๋ยวนะได้เวลาแกะของขวัญแล้ว <laughs> บุ๋มมีกี่ตัวนะ
5ตัวนี้เป็นตัวที่6
แต่พี่ซื้อให้บุ๋มนะเพราะพี่คิดว่าบุ๋มไม่มีแล้วมันหายากมากเลย แต่พี่ลืมไป
ถ้าได้เป็นสีชมพูหนูขายต่อ 12,000
ขายใคร
ขายพี่คืน
บุ๋มขายบุ๋มไม่เก็บของที่พี่ให้หรอ
ของเดือนที่แล้วยังอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะ
ใช่บุ๋มไม่ใส่ใจมันเลย
ชาแนล ยังไม่ได้ไปไหนอะพี่หนูแต่งตัวอยู่บ้านนี่อยู่บ้าน อุ้ยกล่องไม่รู้เลย
กองบุบ
กล่องบุกเท่าเก่า
ซีเคท
ส่งมาไม่ดี
เฮ้ยของจริงยัง
ยังน่ารักมากแน่ เอาลูกๆมันบนโต๊ะมาไหม
<laughs> เดี๋ยวไปเอาลูกแกะน้องกัน
แกะยากอ่ะแป๊บนึงนะ
ลุ้นไหมลุ้นไหม
มาแล้ว
แทน
หนูเห็นสีแล้ว พี่หนูเห็นสีแล้ว
น้องมีการด้วย
หนูเห็นสีแล้วพี่ปีมันเป็นสีแดง
เขาบอกว่ามันมีแค่199ตัวเองนะ
ไม่เห็นมีเลขเลย
อ๋อมีให้เช็คด้วยเป็นแท้หรือไม่แท้เนาะ
แต่หนูเห็นสีน้องแล้ว
ไหนน้องน่ารักแค่ไหน
แต่ยังไม่เคยเห็นน้องตัวจริง
อุ้ย
โอ้โห
น่ารักมาก
พี่พี
อุ้ยน่ารักมาก
ตัวใหญ่มาก
แล้วน้องมีแหวนด้วย
น่ารัก
รักไหม
น่ารัก
เอาน้องไปทำเป็นพวงกุญแจ เฮ้ยกรุณาน้องนะ
วิอันนี้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยให้แหวนหนูไงให้แหวนหนู
โอ้ยน่ารักมากทุกคนต้องมีโอ้ย
ให้แหวนหนูอีกทีนึง ขอหนูแต่งงานเลยให้แหวนหนู แต่งงานยังคะ ไม่ได้แต่งหรอโสดเหรอเราอะแล้วพี่โสดไหม
ไม่โสด
ทำไมอะ ทำไมอะ
นี่มันต้องมีกันไกรตัด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอะ โอเค ไหนน้องออกมาเลย แทนแท้ <laughs> น่ารัก <laughs> น้องน่ารักไหม ก่อนเขาก่อนใครไหม ไม่ขอแหวนเขาจะยื่นแหวนให้หนู
พี่
ฮะ
ไม่น่ารักแล้ว พี่พีหนูมันไม่น่ารัก
น่ารักอะเหมือนหนูเลยหน้าเหมือนหนูเลยไหนทำหน้าแบบเป็ดสิทำหน้าแบบเป็ดกัน <laughs> อะไรนะ
อันนี้เด็กใส่ได้
ไหนเด็กใส่
หรือเราจะให้นี่บูรพาใส่
เดี๋ยวนะ ไหน
พ่อคะ
ก็ได้อยู่นะ ให้แหวนสวมแหวนบุ๋มสวมแหวนบุ๋มอุ้ย
นี่
สวมแหวนบุ๋มโอเคน้อง
ปากน้องลอกแล้ว
อุ้ยใครทำ
เนี่ย
อุ้ยทำไมงั้นนะ นี่ดีเลย ยิ้มกัน บ๊ายบายนะคะ